หาอยู่หากินทุกท่านนะครับนี่ออกหมายมาหาตกกุ้งมังกรนะครับนั่นน่ะก็ลองหายางย้อนเบิงเป็นจุดมองที่ว่าเคยตกได้โตกะ เงียบอยู่นะครับ เดี๋ยวรอเบิงตอนแรงๆตอนเย็นๆค่ำๆนะครับนั่นน่ะ เพราะว่ากุ้งมังกรนี่มันออกมาหากินตอนแรงนะครับตอนค่ำนะครับ ตอนนี้ยังตะเวนเครื่องป่าอยู่นะผม <laughs> ออกมาผู้เดียวครับมื้อนี้เดี๋ยว ได้แต้มได้ผลงานเดี๋ยวสิ ถ่ายให้นานารับชมนะครับผม เงียหล่อน โอ้ยเงียหล่อนง่ายแท้ พวกนี้นั่นได้โตกใหญ่แล้วครับนั่นน่ะโอ้ผมก็บ่ฟุกจังซั่นแน่ว่ะผมก็ถือไปแล้วพุ่น เดี๋ยวอยู่พาไปเบิ่งเราอยู่ไสเนาะเนี่ยเราย่างไปไกลอยู่บ่ เราย่างไปไกลบ่ได้ไปแล้วเนาะโอ้โห ตัวใหญ่เลย โอ้นี่แหละครับบาดฟุกก็ได้นะครับผม บาด <laughs> สิบ่ได้ก็บ่ได้เลยครับ ผู้ใดลัคกี้โชคดีก็จังซี่แหละครับผม จังเฮานี่เงียบกริบเลยครับผม <laughs> หลุดครับนั่นน่ะวังเดี๋ยวนี้ มากินอีกบ่เนาะ เสียดายเสียดาย ไม่ เงียได้บ่เนาะเงียนั่น ตะเวนที่ตกดินแล้วยังบ่ได้แต้มได้โตเลยครับนั่นน่ะ <laughs> โอ้ย นี่ครับบรรยากาศยามแลงครับผม ก็มีคนญี่ปุ่นมาหาอยู่หากินกันเต็มเลยนะครับ ทั้งว่านแห ตกกุ้ง เอ้ย บ่ได้พานานาชมบรรยากาศนะครับผม ห่วงตกแต่กุ้งหลาย <laughs> คนญี่ปุ่นเพิ่นได้ขึ้นมาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับเจ้าของบ่ได้อิหยังขึ้นมาเลยครับผมปูก็อิหยังก็บ่มาตอดเลยงวดนี้ มาผู้เดียวบ่หมานเลยครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวได้แต้มได้โตก็สิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับนั่นน่ะนี่ ต้องรอให้มันค่ำจักหน่อยนะครับมันให้กุ้งมันออกหากินก่อน ช่วงนี้ญี่ปุ่นก็หนาวแล้วนะครับผมอากาศก็เริ่มสิเย็นลงเรื่อยๆนะครับ20-21 องศานะครับมื้อนี้ก็ช่วงนี้ช่วงแลงนี่ก็ ประมาณ 16-17 องศานะครับนั่นแหละ ก็เริ่มหนาวแล้วครับผม <laughs> คลิปตกปลากดอาจสิบ่ได้ไปตกอีกแล้วนะครับผมเพราะว่า ปลามันอาจสิบ่กินเบ็ดแล้วนะครับเข้าหน้าหนาวแล้วครับ คนญี่ปุ่นกลุ่มนี้นะครับผมก็ตกขึ้นมาได้ 2-3 ตัวแล้วครับกุ้งครับมีตัวใหญ่เลย ว่านแหก็ได้นะครับผมเป็นปลากระบอก ส่วนมากนะ ปลากระบอกปลาฮิราเมะน้อยนะครับผมปลาตาเดียว กุ้งเขาเนี่ยยังเงียบเลย ผมว่าหม้องนี้บ่คือครับ ต้องย้ายหม้องไปตกหม้องที่เคยตกพู้นนะ ของพู้นก็คนญี่ปุ่นก็ยืนเต็มอยู่ครับผม ไปแย่งหม้องเขาบ่ไปแทรก <laughs> ตกใกล้ๆเขาครับ แถวนี้บ่ค่อยมีตัวครับผมย่างมาตกโดนแล้วครับบ่เห็นมีวี่แววเลยอีปูอีหยังก็บ่มีครับ นี่ครับแล้วนะ แต้มแรกครับโอ้โห บักใหญ่เลยครับผม โอ้เอาจนสั่นเลยผมเกือบดึงบ่ขึ้นครับ นี่ครับ ปื๊ด โอ้มันมานครับผม โอ้ยขาขาดซ้ำ โอเคครับนั่นนะโอ้โหโอ้เอาผมสั่นเลยครับผมไม่เคยได้ตัวใหญ่ปานนี้อีกเทื่อครับ ปื๊ด หัวซ้ำกำปั้นเลย อย่าตา ว้า เกือบซ้ำขวดน้ำเลยครับผม ขวดน้ำผม โอ้โห สุดยอด มัน ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับนะ คันบ่คือยังไงผมก็ที่พานาากลับบ้านนะครับผมโอ้ได้แต้มเดียวก็ โอเคแล้วครับวันนี้ ครับแต้มใหญ่ผมก็บ่เคยได้มาก่อนเลยใส่ใหญ่ๆนี่ <laughs> นี่ครับคลื่นก็แห้งครับผม แล้วก็ อันตรายครับเดี๋ยวลองตกเบิ่งอีกจังหน่อยนะครับเดี๋ยวก็สิพานาากลับนะครับ โอ้ คลื่นแห้งครับ น้ำสาดเข้ามา โอเคนะครับผม นี่ได้ ปูแม่ไข่มาอีกแต้มหนึงนะครับนั่นนะ <laughs> ปูแดงนะครับผม ที่เอาไปบ่เนาะที่ปล่อยมันดีครับ แต่กุ้งเขาก็ได้แค่แต้มเดียวนะครับผม <laughs> มันบ่เอาไปก็ จังใดพวกนี้ พอได้เติมกันครับผม ครับอยู่หากิน ก็ เดี๋ยวตกไปอีกจักหน่อยก็สิกลับแล้วครับนั่นน่ะมันเงียบๆแล้วครับผมบ่ได้แต้มได้ผลงานเลยครับผม ปูเม ปูเมปูเม เอาไปแต่ ปล่อยมันนะครับ มันไข่อยู่ ขาก็ขาดแล้วโอ้ เฮ็ดบาป <laughs> โอเคนะครับนะก็ ที่กลับบ้านแล้วครับผมฝนตกครับ ผลงานเขาครับแต้มเดียวเนี่ยครับผมแต้มใหญ่ๆครับผม ใส่ใหญ่ๆสวยๆครับโอ้โห บ่เคยตกได้กุ้งตัวใหญ่ปานนี้นะครับผม ทำแขนนะครับ โอเคนะครับผมนะ ขออนุญาต พารณากลับบ้านเพียงเท่านี้นะครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็พ้อกันคลิปหน้าครับผมที่ไปหาอยู่หากินทั้งใดก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเพื่อที่จะได้ผ่านคลิปต่อไปของบ่าวเจแปนนะครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ
Goes to Japan.